ข้าวไปที่นี่พี่น้องลาบ ข่อยเฮ็ดลาบขมเนี่ย ลาบขม กินบ่ลาบขม ลาบขมเนาะข่อยมื้อนี้ข่อยกินข้าวเจ้า กินข้าวเจ้าบ่เป็นอีหยังหรอกค่ะกินข้าวเจ้าเพราะว่า ข้าวเจ้ามันนั่น มันเหลือข้าวเจ้าไปที่นี่เฮาก็บ่ต้องนึ่งข้าวเหนียวซึ่ง นึ่งเฮามันสิเสียของมันบ่มีเฮาก็กินแค่มื้อแลงมื้อเดียว มื้ออื่นเช้าก็บ่รู้สิกินอีหยังก็บ่นึ่งข้าวจังซี่นะพี่น้องบักพริกใส่จักสองหน่วยก่อน ลาบเนื้อเด้นี่พี่น้องเนื้อฝรั่งเด้นี่ตับก็มี ขมขม มันผักบ่ ก็ยังมาหรอกกินข้าวบ่มีผักกินบ่แซ่บ เด็กเล็กเด็กน้อยไว้หลอกวัยรุ่นขอยายนี้มาให้ยายนี้เฮ็ดอัน บอกคลิปเรื่องกินอันผักให้แน่บอกพี่น้องวัยรุ่นน่ารักคุณ เด็กหน่อย วัยรุ่น เขาเป็นวัยรุ่นเขาอยากกินผักบางคนเขาไม่กินผักเลยจริงเนี่ย ข่อยก็มีเจตนาอยากกินให้พวกเจ้าเบิ่งข่อยบ่ได้มานั่งกิน เพื่อโชว์ อันนั้นอันนี้คือจังคนบอกต่างนานาให้พวกเจ้าเข้าใจความบริสุทธิ์ใจเขาเลยเด้อแฟนคลับเอ้ยข่อยบ่ได้มักว่าข่อยมานั่งกินโชว์ มาเฮ็ดให้ครอบครัวเจ้าของอันนั้นอันนี้บ่มีแล้วค่ะไม่มีครอบครัวข่อยอยู่ดีมีความสุขบ่แม่นว่าข่อยมานั่งกินโชว์แล้วครอบครัวข่อยทะเลาะกับครอบครัวไม่มีไม่ใช่ค่ะคือจังซุ่มที่มันเว้าวิพากษ์วิจารณ์ไปเนาะ ให้พวกเจ้าเข้าใจหัวใจข่อยโลด นะค่ะ กินคนกินผักน้ำ ผักใจ ส้มผักเฮ็ดเอง สตอไหมค่ะ มันสตอมันเป็นเปลือกมันนี่พี่น้อง ข่อยก็บ่ลอกออกก็ไปที่แฟนคลับเพิ่นเอามาเพิ่นแกะมาแบบนี้ข่อยก็เลยบ่ลอกออกว่า เขาก็กินแบบนี้อยู่เมืองไทยเฮาแม่นบ่ มันก็จำเป็นต้องลอกออกก็ได้ ผักใส่กินลูกขมอำลำ เผ็ดๆเลยนะ ตับมัน ถ้าแม่ส้มตำก็สิเอามือจกเนาะ ซุปพวก เอาคลิปกูไปแค่พวกมึงระวังเด้อ มันบอกมันบ่เคยกินใส่มือ ไป คนไทยบางกลุ่มซุ่มสิมันหาว่ากินใส่มือซกมกจังซั่นสิ มันบ่มีอันจะกินพี่น้อง ให้รักยับให้ต้องเฮาต้อง บอกมันไปเลยว่ามันไม่มีอันจะกินมันบ่เคยกินข้าวใส่มือบ่เสียดอกเนาะ เหม็นปานใด แฟนคลับผู้ชาย ที่กรุงเทพ แฟนคลับผู้ชายตั้งรถแท็กซี่รถตุกๆมันบอกว่า บางคนขับผู้ชายอีกคนนึงมันบอกผมเป็นคนกรุงเทพ ผมกินข้าวกินอะไรกิน ชอบกินอาหารอีสาน ชอบกินแล้วบอกว่าเราชอบกินอาหารอีสาน กินส้มตำกินอะไรกินข้าว อาหารอีสานชอบหมด แต่ชอบลีลาปอบสวีเดนกิน <laughs> แต่กินเนี่ยน่าอร่อย ต้องนะ คลิปส้มตำนะคะ ข้อยบ่ได้กินส้มตำซุมื้อเด้อค่ะข้อยสิอัดคลิปไว้ คือจังคลิป ส้มตำที่มีบักหอย ข้อยอัดแต่อาทิตย์ที่แล้ว ไม่ใช่ข่อยบ่แม่นว่าข่อยสิมาอัดคลิปวิดีโอลง อันคลิปส้มตำ ก็ยังซุ่มโลกสวยมันว่าให้ข่อยวันวันหนึ่งไม่ทำอะไรคงเสงคงจะอัดแต่คลิปส้มตำอัดอีหยังก็เรื่องของกูต้องหมูปอบสุด ไม่อยู่ไม่ยากเองนะกู มันโลกสวยหรอกพี่น้องโลกแคบ ซุ่มโลกแคบ ซุ่มบ่เจริญ ซุ่มเฮาก้าวข้ามเรื่องสิมาแล้วเฮาบ่มันไปนั่งว่าผู้ใดหรอกแม่นบ่ เฮาบ่แม่นคนโลกแคบเฮาเป็นคน เข้าใจธรรมชาติหลักธรรมของคุณ พี่น้องเอ้ย เฮากินทั้งเว้า <laughs> เอาอีกก่อนเด้อ หมากแลดีดจ้ะ มันสิเป็นเฟียน ถ้าบ่อยากให้มันเฟียนน่ะเอาไปลวกน้ำมันสิเป็นเฟียนหึนๆเอาไปลวกน้ำมันบ่ได้หวานทุกหน่วยนะ ลวกน้ำมันสิเป็นสีชมพูมันจะกลายเป็นสีชมพูถ้าเฮาลวกมันอย่าไปต้มนะลวกๆอย่าไปเฮ็ดน้ำร้อน มันสิเป็นสีชมพูเลยเวลากินมันสิบ่หึน แต่ข่อยบ่มักลวกมันบ่แซ่บข่อยมักแบบนี้ หึนๆดี เฮ็ดกินไปสมผัก อิ่มหรอ กินข้าวซะมั้ยล่ะ ข้าวก็กินบ่หมด มันอิ่มผักพี่น้อง กินผัก กินโลดบ้านเฮาเนี่ยบ่อึดบ่อยากผักเมืองไทยเฮา บ่อึดบ่อยาก เห็นไหม กินปะ ลาบ นะบัก อ้วน <laughs> กินปะเถ่า กินปะ ลูกแรดิช ป้ากินแรดิชให้ดู ป้ากินแรดิชสิกลมๆๆเนี่ยป้า
อืม
อร่อยเหรอ
Mm.
น้องแรกก็จะกินเลย <laughs> มาค่ะให้ดู ไปเลยจ้า
Bara.